สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาตาหวาสุวรรณ เกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพพืชสวนประจำปี 2564 ค่ะ ที่นี่ปลูกอินทผลัมแล้วก็ทำสวนผสมหลาย ๆ อย่างค่ะ อินทผลัมปลูกมาแล้ว 6 ปี
ซึ่งส่วนนี้เดิมนะครับ แต่เดิมก็เป็นการปลูกพืชไร่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังเนาะ
ค่ะ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ดีนะครับ ซึ่งในการปลูกพืชไร่นั้นมันจะเป็นพืชเชิงเดี่ยวนะครับพืชเชิงเดี่ยว แต่เสี่ยงต่อการประสบภาวะปัญหาการขาดทุนเพราะว่าประสบปัญหาเรื่องด้านภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นฝนแล้งหรือด้านศัตรูพืชก็ดีนะครับ
จุดเริ่มต้นที่มาปลูกอินทผลัมนะคะ ก็คือหนึ่งเลยแนวคิดของที่นี่ก็คือ อยากกินอะไรให้ปลูกอันนั้น แล้วก็อินทผลัมเป็นผลไม้ที่เราชอบ ก็เลยศึกษาจากสื่อต่างๆ แล้วก็จากสวนพี่ๆที่เขาปลูกมาก่อนค่ะ แล้วก็ทดลองปลูกครั้งแรกเป็นเพาะเมล็ดค่ะ ปลูกเพาะเมล็ดด้วย แล้วก็ค่อยเอาเนื้อเยื่อมาปลูกทีหลัง ข้อแตกต่างของเพาะเมล็ดกับเนื้อเยื่อก็คือเพาะเมล็ดเนี่ย เราจะได้ใช้เกสรตัวผู้ แล้วก็ได้ความแตกต่างของแต่ละต้น เพราะเพาะเมล็ดแต่ละต้นจะมีลักษณะแตกต่างกัน สีผล สีผิว รสชาติ ส่วนเพาะเนื้อเยื่อเราจะได้ความแน่นอนของสายพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นบาฮีเนี่ยก็คือได้สีเหลืองสีเป็นผลทรงสีเหลืองแล้วก็หวานเลย แต่เพาะเมล็ดก็มีทั้งหวานแล้วก็สุกแห้งคาต้นได้ หวานฉ่ำหรือติดฝาดนิดหน่อย แล้วก็คือที่นี่ถ้าแขกมาก็คือ แล้วแต่คนชอบชอบแบบไหนก็ค่อยสั่งตัดค่ะ
จุดเด่นของสวนยาตาชัยภูมิ คือความหลากหลายของสายพันธุ์อินทผลัม ภายในสวนประกอบไปด้วย สายพันธุ์บาฮี สายพันธุ์เซก้า ซึ่งเกิดจากการเพาะเนื้อเยื่อ สายพันธุ์ส้มใหญ่ ม่วงใหญ่ เหลืองใหญ่ แดงกาต้า แดงน้อย ส้มสวย เหลืองเข้ม เกิดจากการเพาะเมล็ดพันธุ์กลายดี
ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์คาราส คาราสเพาะเมล็ดนะคะ ข้อดีของสายพันธุ์คาราสเพาะเมล็ดคือผสมติดง่าย แต่ถ้าเป็นคาราสเพาะเนื้อเยื่ออาจจะผสมติดยากนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าพันธุ์ปราบเซียนคาราส
นอกจากการจำหน่ายผลสดของอินทผลัม เกษตรกรยังนำผลผลิตมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า และยังช่วยแก้ปัญหาผลผลิตล้นตลาด อีกทั้งมีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี
ในส่วนของทางสวนเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้สพกสมาชิกเป็นเครือข่ายนะคะ มาปีนี้ปีที่ 4 ก็คือทางเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรอำเภอจัตุรัสเนี่ยก็ค่อยช่วยเข้ามาส่งเสริมมาให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคพืช หรือการดูแลรักษาหรือว่าเรื่องของปุ๋ยหมักต่างๆ เรื่องการประมงต่างๆ ก็คือตั้งแต่เกษตรเข้ามาช่วยเราก็รู้สึกว่าเรามีเครือข่าย มีคนคอยช่วยเหลือ เพราะว่าสังคมเกษตรอ่ะอยู่โดดเดี่ยวอ่ะไม่ได้ เราต้องมีเครือข่ายมีการแบ่งปันความรู้ แบ่งปันการช่วยเหลือกันนะคะทางสำนักงานเกษตรก็เข้ามาดูแลช่วยเรื่องการดูแลพืชต่างๆ แล้วก็แบ่งปันแชร์ความรู้กันอยู่ตลอดเวลาค่ะ